ยืนมุมนี้นะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนพามาร้านนะคะ ที่เป็นร้านอาหารสไตล์อิตาลีนะคะ อยู่ในหมู่บ้านซอยแจ้งวัฒนะ สิบแปด นะคะ ที่นี่มีชื่อว่าร้าน Long Legs นะคะ ไม่ใช่ดี Daddy Long legs นะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะไม่มีที่จอดรถนะ อาจจะต้องหาจอดตามหน้าร้านนะคะ แล้วก็ที่ร้านนะคะ เปิดบริการนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือทุกวันพฤหัสจนถึงวันจันทร์แล้วก็ปิดร้านทุกวันอังคาร เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรกินบ้างตามไปเลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
นะวิธีการสั่งอาหารเมนูนะคะ ก็คือเขาจะมีอันนี้ให้เราสแกนนะคะแล้วเราก็สามารถกดสั่งได้เลย มันก็จะมีเมนูขึ้นมานะคะ เมนูที่นี่นะคะ ถ้าเป็นพวกพาสต้าค่ะ เขาแนะนำเป็นอันนี้สปาเกตตี้ปลาทูนะคะ อยู่ที่ราคา สองร้อย บาทนะ เป็น signature dish แล้วก็ตัว brunch นะคะ เมลอนสั่งมาเป็นตัวนี้ค่ะ shepherd's pie อันนี้เป็นพายเนื้อนะคะ ราคาที่ สองร้อยสี่สิบ บาท แล้วเขาก็จะมีอาหารอย่างอื่นอาจจะเป็นพวกสลัดหรืออะไรต่างๆ สเต็กก็มีนะคะ เราก็หรือว่าซุป ก็คือสามารถเลือกได้เลยค่ะ ส่วน dessert นะคะ นี่ค่ะ เมลอนสั่งมาเป็นตัวนี้ Strawberry Crumble with Coconut Ice Cream นะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเขาก็จะมีเป็นพวกเมนูเครื่องดื่มก็จะมีทั้ง coffee แล้วก็ non-coffee ให้เราเลือกนะคะ ที่นี่นะคะเป็น home cooking นะคะ ก็คืออารมณ์เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนนะ ข้างในร้านนะนั่งอยู่ได้ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ คนนะคะ ส่วนด้านหลังที่เมลอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็น home cooking นะ ก็คือเขาจะทำอาหารให้เราเห็นด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ ที่ร้านนี้นะคะมีประวัตินะที่ขาเหตุที่เขาตั้งชื่อว่า Daddy Long legs นะคะ ก็คือเป็นชื่อมาจากในนวนิยายประพันธ์โดยจีนเว็บสเตอร์นะคะ เคยมาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยก็คือเรื่องรักเดียวของเจนจิรานะคะ ร้านนี้นะคะไม่ใช่ร้านแรกนะคะที่มาเปิดเนื่องจากว่าเจ้าของร้านนะคะ มีประสบการณ์ในการทำร้านอาหารอิตาเลียนที่โด่งดังนะคะ แล้วก็มาเปิดที่ตรงแจ้งวัฒนะซอย สิบแปด นี้เพิ่ม เมนูแรกมาแล้วนะคะ เป็น shepherd's pie นะคะ เป็นพายเนื้ออย่างที่เมลอนบอกนะ หอมมากเลยอ่ะ ดูดิ น่ากินมาก เดี๋ยวมาชิมกันนะ หอมมาก มันเป็นมันมันบดนะ แล้วเขาเหมือนผสมเนยอะ แล้วด้านล่างอะเป็นเนื้อบดอะค่ะ คือซอสเขาแบบชุ่มฉ่ำเข้าไปในตัวพายเลยอะ อร่อยมากอะ ตัวพายเป็นเนื้อมันฝรั่งเนาะ อืม เมนูสปาเกตตี้ปลาทูนะคะ เป็นเมนูไฮไลท์ของที่ร้านเลยนะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากร้านอาหารญี่ปุ่นใน Hokkaido นะคะ ปกติเขาจะใช้เป็นปลาซาดีนนะ แต่ว่าอันนี้เพื่อให้มา match กับประเทศไทยเขาก็เลยเปลี่ยนจากปลาซาดีนแล้วก็มาเป็นปลาทูแทนค่ะ เส้นสปาเกตตี้นะผัดมาได้กำลังดีเลยค่ะ ไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะ แล้วก็เขาจะมีตัดความเลี่ยนนะคะ เป็นแตงกวาดองนะ อยู่ด้านบนด้วยค่ะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เครื่องดื่มนะ กาแฟเมลอนสั่งมาเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ รสชาติกาแฟเข้มกำลังดีนะคะ อันนี้หอมมากเลย ถ้าคนไม่ทานกาแฟนะ ก็แนะนำเมลอนสั่งมาเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ รสชาติดีมาก ไม่ได้ไม่ได้เข้มเกินไปไม่ได้เพราะว่ามีความตัดของนมเข้ามานะคะ ความหวานก็คือกำลังดีไม่ได้หวานมากค่ะ ของหวานมาแล้วน่ากินมากเลยค่ะเมลอนสั่งมาเป็นสตรอเบอรี่ cobbler นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็น coconut ไอศครีมนะไอศครีมกะทินะคะ ด้านล่างก็จะเป็น crumble แล้วก็จะเป็นซอสสตรอเบอรี่เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน หอมมาก อืม อร่อยมากสตรอเบอรี่มีความเปรี้ยวนะ แล้วถ้าเรากินคู่กับไอติมกะทินะ ไอติมกะทิอ่ะ มันมีความมันของตัวกะทิอ่ะ แล้วพอกินตัดกับสตรอเบอรี่อ่ะ มันคือเข้ากันสุดๆเลยละมุนมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่แถวแจ้งวัฒนะนะคะ อยากกินอาหารสไตล์อิตาเลียนนะคะ ที่ราคาแบบเอื้อมถึงเลยก็แวะมาได้ที่ Long Legs Daddy นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราทุกวันเสาร์สี่โมงนะคะ ที่ช่อง BrightTV ฝากกดติดตาม TikTok ไอเมลอนสันดีกอฟแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับมา
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.